ที่โน่นมันต้องเศรษฐกิจมัน
ซอสนี่ก็ทำเองนะเนี่ย
บ้านบ้านเราเรียกว่าพักร้อนแต่แล้วเขาเรียก holiday
อืม ดูพิซซ่านะจ๊ะกำลัง
ใช่ฝรั่ง
ยายเน่กำลังทำพิซซ่าค่ะโอ้
ก็รออีกสามสิบปี ตอนนี้ปีเท่าไหร่บวกอีกสามสิบปีแค่นั้นแหละ
ดูนะคะ นี่
อ่าแล้วบ้านเรา
พิซซ่าร้านเชฟยัน
ฮาวายเอียนค่ะพิซซ่าฮาวาย
สามสิบปี
เห็นไหมคะ
เอียน
นี่ใครบอกว่าเชฟไม่มีงานทำ
ฮาวายเอียนค่ะ
อืม เห็นไหมนี่
ต้องมันมัน
ร้านพิซซ่านะ
ประเทศที่
อันนี้มอสซาเรลล่า
คะของเชฟยัน
ที่เศรษฐกิจเขาคือ
ชีส
อืม
มันอะไร
อันนี้เบคอน
เจริญแล้วเศรษฐกิจเขาอยู่ตัว
เบคอน
เขาสามารถบริโภค
เบคอนเบคอน
อืม
นี้ได้โดยที่ไม่มี
แฮมนะคะ
ถ้าบ้านเราอยู่ระดับไหน
แต่นั่นแพงที่สุดแม่นบ่
ให้คะแนนน่ะถ้าถ้า
แพงแฮมเบคอนก็แพง
ถ้าพวกนั้นอยู่ระดับเก้าสิบแล้วเราเรา
อืม อันนี้ยังก็บอกลืมแล้วว่างั้น
เอาง่ายๆเลยนะ
pineapple
เอาง่ายๆเลยนะ
โอ้ บักนัด
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดถึง
โอ้ยก็งง
ว่า ว่าได้ห้าเอาที่แบบว่าไอ้ เงินประกันสังคมเงินเกษียณรวมไปถึงเงินคนคนแก่
อืม
เอาให้มันให้มันให้มันเพิ่มให้ได้
ใส่ใส่นี่หลายๆแซ่บมันบ่ยายเนต
สมมุติว่าเงินคนแก่ที่
ใส่แต่พอดีใส่เยอะไม่ได้
อืม
ค่าดูแลคนแก่เนี่ยที่โน่น
ใส่ใจทุกสุขประชาชน
ใส่เยอะไม่อร่อย
อืม
หลักหลัก
ถ้าถาดใหญ่ยังซั่นขายเท่าไหร่
ใส่ใจคนแก่คนพิการ
อย่างนี้
เด็กอ่อนตามแก่
ถ้าเป็นยุงเทพสองร้อยกว่าบาท
อ่อนก็ได้แบบ
อืมเดี๋ยว
ขายบ้านเราร้อยหกสิบบาท
มองเงินตรงนี้
โอ้ถาดนี้เห็นบ่
บ้านเราเศรษฐกิจ
ใช่
โอ้
ที่ก็
ถาดใหญ่
ดูแล
คอยดูนะคะน่ะเห็นไหม
พอ
พิซซ่า พิซซ่า อบได้เทีละสองอันแม่นบ่
คือละสี่
โอ้ติ
ถ้าเทียบขนาดบ้านเราเท่าไหร่
แต่หนูยังไม่ได้รีดแป้งไง
อืม
บ้านนู้นเท่าไหร่
หนูรีดแป้งแค่สองเอง
อืม
หนูต้องรีดแป้งอีก
ประมาณ
อืม
หมื่นหมื่นต้นต้น
เออเป็นหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งการรีด
หมื่นต้นต้นและหมื่นที่นั่นน่ะถ้าคิดตีตี
คอยดูนะคะ
แก่เราหมื่นบ้านเราก็อยู่สบาย
ตีว่าเป็นเงินไทยนะอยู่ที่ประมาณ
ไม่มีฝีมือทำไม่ได้นะ ไม่น้อยไปกินดูดอนนั่นขอบมันนะหนาสิไหม
เออเขา
มันหนา มันแข็งกินบ่ละ
ได้ เอออาชีพก็ไม่มี
นี่
ก็รอไว้เจ็ดร้อยแปดร้อยบาท
มานั่งนี้
อืม
ร้อย
มานั่ง
แปดร้อย
นี่นี่นี่โอ้พิซซ่าเลยนะคนแก่บ้านเรา
ดูการนวดแป้งค่ะ
แล้วเอาตังค์จากไหนมารัฐบาล
รัฐบาล เขาเศรษฐกิจเขาอยู่
เขาไม่ดีขนาดนั้น
แปดนาที ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสภ.ศรีเทพนะครับก็มา มาซื้อพิซซ่าผม แต่ก่อนที่จะกินพิซซ่ามากินแบบนี้ก่อนนะครับเขาเรียกว่า appetizer นะครับเป็น ซอยจุนะครับ แช่น้ำปลาแล้วก็หม่ำ หม่ำนี่จะบอกไอ้ ไส้อั่วนะครับไส้อั่วของของพี่ดิจุครับ แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะสัมภาษณ์นิดเดียวก็จะไปแล้วครับสัมภาษณ์ชีวิตการเป็นอยู่ของตำรวจกันหลังจากปีนู้นจนถึงปีนี้ครับ
เออ
เอาเริ่มจากน้องน้องน้องยังก่อน
รูปหล่อรูปหล่อ น้องวุฒิน้องวุฒิครับ
น้องวุฒินะครับคือในนี้เขาหลอกกว่าใคร เป็นยังไงครับเหนื่อยไหมกัน
นี่มันมากเลยครับ
ปีปีปี
เอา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 ให้มันอยู่ในกรอบคุณอย่านอกกรอบ ผมไม่อยากซวย
คุณจะจะตัดแก่ผมเอง ก็เหนื่อยมาก
โอ้ใส่แรงนี่เนี่ยเนาะ
ใช่ไหม
อืม พิซซ่าค่ะพิซซ่า
อืมครับก็
นี่พิซซ่าร้านเชฟยันมาแล้วนะคะ
ก็ เหนื่อยอยู่ครับ บ้างบางว่า
อิตาเลียนสไตล์
อืมใครต้องการเรียนต้อง
เหงื่อเหงื่อเหงื่อออกนะครับบางวัน
add ไลน์ของเชฟยันมาค่ะ
เห็นเห็นน้องนี่ผมไปที่สภ.ศรีเทพเขาอยู่
ศูนย์เก้าสองแปดสองห้าสองสามหนึ่งสี่นะจ๊ะ
ชั้นไหนนี่
เนี่ย
คนละคน คนละคนบอก
หมื่นสองหนึ่งเดือนเนาะเราเรียน
อันนี้ชั้นไหน
คอร์สละสี่พัน
ล้างสุดเลย
คอร์สละสี่พัน
ใช่
ล้างสุดมันเป็นทางที่ผมเข้าไป
นี่เห็นไหมดูดูดู
เร็วเลยเขาไปแอบอยู่ตรงไหน
อันนี้คือ
เนี่ย
ภรรยาแม่บ้านของ
ข้างหน้าวะ
คุณเชฟยันค่ะเห็นไหม
อยู่ตรงนี้
เวลาเชฟยันไม่อยู่เพื่อนทำแทนได้สบายมาก
อ๋ออยู่ข้างหน้า อ๋อ โอ้ยสนามไปมันก็อยู่ในไอ้ตัวนออ๋อข้างในแค่ไหน
อร่อยเหมือนกัน มีฝีมือเหมือนกัน
ข้างในแค่ไหน
ตะกี้เขาปีนมันบ่ยะเนี่ย
จ้ะ
ตะกี้ปีนหรือยัง
ดู
อืม
ว่า
อ๋อว่าได้ไหม
ได้หรือ
ส่วนน้องนี้ครับผมขออนุญาตน้องน้องอย่างก็เดี๋ยวจะผูกไว้จะจำไม่ได้เลยชื่อไม่ถูก
อืม อืม
น้องเฟรม
น้องเฟรมน้องน้องเฟรมอยู่ชั้นสี่
อันนั้นเสร็จแล้ว
ครับผม แต่
คอยดูนี่มันสุกแล้วเดี๋ยวเพื่อน
ตอนนั้น แดดก็ไม่ถูกครับท่านผู้ชม คอมพิวเตอร์อย่างเดียว
ใกล้
อ๋อก็คือ
ใกล้มือเจ้านายหน่อย
เขาจับกันอะไรกันเนี่ยเราไม่สนใจติดปิ้งปังปิ้งปังอย่างเดียวเนาะอืมนี่ก็คือน้องเฟรมนะครับเป็นตำรวจอ่าเพิ่งเป็นตำรวจได้ได้
ขึ้นไม่ทันเรื่องเดียว
สี่ปีแล้วครับ สี่ปีครับประสบการณ์สี่ปีครับส่วนนี้ก็คือมาจากอ่า
เอาดาบตำรวจอมรินทร์เหมือนตาครับ
อืม
เป็นตำรวจตำบล ดูแลด้านทิศเหนือของของอำเภอศรีเทพก็ตำบลโคอาดนะครับก็
อืม
ดูแลเขตพื้นที่ทั่วไปสามหมู่บ้าน
อืม
โดยทั่วไปก็ปกติเหตุการณ์ในทุกวันนี้มันมีเหตุอะไรแรงนะครับก็รู้จักผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาลงไปช่วยกันได้พื้นที่ ลงติดต่อกันได้ตำบลเราค่อนข้างแข็งแรงใช้ได้ครับ
ครับผมนอกจากเขาจะเป็นตำรวจเขาเป็นเชฟด้วยครับท่านผู้ชม เชฟ
พอพอพอทำกินจะเป็น
ครับทำขายมีคนซื้อไหมครับพี่ว่า
น่าจะหมดอยู่นะ
เบาไปเนาะ
ส่วนท่านนี้นะครับผม ถึงแล้วถึงแล้ว
จังระดับนิยมมาจากคลองจังครับ
น้องกระจังครับผม
เอาบนสุกกับไปยังเนี่ย
อยู่ในตอนสภ.ศรีเทพเลยใช่ไหมครับ
โอ้ที่
อยู่ชั้นไหนครับท่าน
มันนับจำยังไม่ได้
อืม
อ๋อ
เขาให้ดูแลพื้นที่ตำบลคลองจังเขตด่านด่านด่านเข้ามา เข้ามาพี่มูลข้างบนแรกก็ต้องเจอคลองจังใช้จุดบริการเป็นชนมัน
คลองกระจังมันจะอยู่ตรงไหน
มีครับแกว่า
ไปไปจับตรงนี้ ผู้หญิงจับ
พิซซ่าพิซซ่าค่ะ
เอาอีก
อันนี้เตาอบค่ะ อันนี้เตาอบนะจ๊ะ
ส่วนน้องคนนี้มาครั้งปีที่แล้วเนาะ
นี่ก็คือเตาอบค่ะคอยดูนะคะ
เป็นคนเพชรบูรณ์เนาะ
เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ
ครับผมก็คือ
คอยดูนะคะ
อันดับสองของ
นั่นแน่สวยงาม
น้องน้องอะไรนะ น้องพีทเนาะ
โอ้ โอ้
ก็
สวยงาม
พี่ก็เป็นสายตรวจครั้งที่แล้ว
เห็นหรือเปล่าคะเห็นไหมคะ
ครับผมก็ โสตายเนาะชีวิตตำรวจก็ ตำรวจเนี่ยเนาะ เหนื่อยก็ยอม
นี่
ยอมใจเรามากนะครับเนาะ
หน้าพิซซ่า
ครับผม
แล้วอ่ะเออต้องมาตรงนี้
นี่
อ๋อย้ายไปแล้ว แล้วผมไปตอนที่เทพนี่ก็ไม่เจอใช่ไหม
นี่ดูวิธีตัดนะคะ
อ๋อ กองกระจายก็มีสถานีตำรวจด้วยเหรอ
นี่
ตอนแรกว่าเป็นสายตรวจตำบลครับก็อยู่กับผมที่ไหนตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหม
แต่มีตู้เกม
เชฟไม่อยู่ก็ภรรยาเพื่อนทำแทนนะคะ
ส่วนนี้
เห็นหรือเปล่า เชฟคนที่สองนี่ <laughs>
คนอะไรนะ
คนตั้งแต่โอ้
คนจะปู
จะเจ็ด จะแปดนาทีแล้ว
อย่าหา อย่าหาเรื่องให้ผมสิครับ
ให้แม่น้อยยกไปไหม
จ้ะ
คุณอยู่
น้อย
อยู่ตู้ไหนครับ
เอามาเลยค่ะ
นะ
อยู่ตู้ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
คุณถามคุณถามถึงตู้เบอร์ตู้หรือว่าอะไร
โอเคค่ะ
ฮาวายเอียน
มาแล้วจ้า
เจ้าโปนะครับผมท่านผู้ชม
ครับวันนี้ก็
มาแล้วค่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อน
รับหน่อยนะคะ
อันนี้ก็มีพิซซ่าให้นะครับเนาะ
พี่ๆน้องๆนะครับ
ครับอืม
อืม
มาร่วมสังสรรค์
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
หลังเลิกงานนะครับ
แล้วปีใหม่กัน
ครับผม
นี่ทุกคนนี่คือวันนี้หลังเลิกงานหมด
เห็นไหม พิซซ่า
ครับเสร็จสิ้นภารกิจกันแล้ว
นะครับเราก็มาเสร็จสิ้นภารกิจงานการกันแล้วเราก็มา
ครับผม
พบปะมาสังสรรค์นะครับเนื่องจากว่า ครั้งที่แล้วมาเราก็ได้รู้จักกันนะครั้งนี้มาเราก็เลยอยากจะ พบปะ เพื่อนๆนะครับ
อร่อยทำความรู้จักกันมากขึ้นครับปีหน้าปีไหนมาก็มาเจอกันอีกได้
พบปะ ทำความรู้จักมากขึ้นครับ มาเจอกันอีกได้ครับ
ไม่เคยไม่เคย
ครับผม
ครับ
นึ่งก็นึ่งซะนะ
ครับผม
ครับ
ครับส่วนน้องนี้ก็คือน้องต่อนะครับผม
ไปนึ่งแล้วไปกินเลยอ่ะ
ครับ
ชิมดู
ต่อต่อธนภพ
เอ่อ
มันนึ่งทั้งอันทำไมมัน
หรือเปล่าครับ
คนละต่อครับ
หอมอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเป็นต่อครับ
เป็นต่อ
เออผมไม่เคยจะนึ่ง
เสร็จแล้วบอกเด้อ
อันนี้ก็เป็นสายตรวจเนาะ
ทั้งอันลวกทั้งอันไม่หอม
ครับใช่ครับยังยังเหมือนเดิมครับยังเป็นสายตรวจเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากปีที่แล้วจากที่ผม
มันไม่นึ่ง เขาเป็นเชฟของเขาอ่ะ
เป็นสายตรวจรถยนต์ก็ขยับมาเป็น
ผมเอาไปลวกแต่มันไม่หอมอ่ะ
สายตรวจ
สายตรวจ
มัน
มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ไม่ละอุเปลือกมันไม่คุม
มีมีตรวจจักรยานไหมครับแบบ
อ๋อตรวจจักรยานก็
อืมเป็นเรื่องแปลก
คงคงไม่มีครับ
ครับอ๋อมีมีมีตรวจรถยนต์
อันนั้นจะเป็น สายตรวจจักรยานจะเป็นของตำรวจท่องเที่ยว
คุณคุณ อ๋อ
ใช่ครับแบบแนวเขาก็จะมีอาทิเช่นอาทิ
กูบังกูบังกูบัง
อืม
เช่นอย่างอย่างสงกรานต์นะครับก็จะมีสายตรวจจักรยานคือเขาจะขี่แบบเหมือนเมืองจีนโบราณนะครับ
เอเชียแกไปไหน
คือขี่แล้ว
เขาเคาะ
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
ก็มีประมาณนั้น
เขาไม่มา
โบราณ
ผมก็ถามว่านะครับ
โอ้แล้ว ไปเฮ็ดคลิปแล้วมั้ง
ครับถามเลยครับ
เขาถนัดตรวจวัตถุนะครับ
นี่เรากินเองนะ
แล้วตรวจคนเขาไม่ถนัด
อันนี้เฮ็ดกินเอง
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าตรวจคนก็อันนี้ต้อง
ของตำรวจเลยอีกแบบนึง
ต้องขออนุญาตแม่บ้านก่อนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้าครับ
อยู่ในนี่มันบ่
เนี่ย
อืม
อันนี้ตรวจก็คือตรวจตรวจรถรถรถมอเตอร์ไซค์
อืม
คือสายตรวจ
สายตรวจก็
สายตรวจรถจักรยานก็คือขี่ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับก็
ดูสิน่ะ สวยงามมากเลย
อ๋อแต่แต่ว่าตรวจได้ทุกอย่าง
ขี่ไปในตู้ ใช่ครับก็ขี่ตรวจตามบ้านตามตรอกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเฮาใครลูก
โอเค
ป้องกันเหตุ
แม่น้อยจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ใช่ครับ